วันนี้ครับผมเราก็จะพามาชมหมาจรน้อยนะครับ ทั้งแม่และลูก ทุกๆเช้า เขาจะพาแม่มาปลุกผมนะครับ หมาจรน้อยตัวสีน้ำตาลนี่ มันชื่อจุดนะครับ และไอ้ขาวนี่ มันจะมาอ้อนกินกับข้าวกินอาหารทุกวันเลยนะครับ มันหิวผมสงสารผมก็เลยเอาให้ ให้ตามมีตามเกิดเรานี่แหละครับ ถ้าจะให้เกินกำลังเรามันก็ไม่ไหว ผมก็เลยให้ตามศรัทธา ตามที่ผมมีให้ น้องเห็นเราน้องก็ดีใจนะครับ ให้มากให้น้อยน้องก็ดีใจมากๆ ครับผม ดีกว่าไม่มีกิน ไว้คลิปต่อไป เราจะมานำเสนอ EP ไหน ก็โปรดติดตามช่องเล็กๆของผมไว้อีกสักคนก็แล้วกันนะครับผม